สวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้จะแนะนำนะครับวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่แผ้วปวโรครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็เป็นสายเมตตามหานิยมอีกต่างหาก บวกกับรุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านแม่ค้าแม่ขายชอบมาก แขวนแล้วค้าขายดีนะครับ นั่นก็คือเหรียญใบขี้เหล็กครับ ด้วยความเป็นรูปทรงเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะฮะหลวงปู่แผ้วเรานะครับ เอกลักษณ์นี้เลยมองเห็นแต่ไกลเฮ้ยนี่ใบรูปทรงนี้คือใบขี้เหล็ก รูปทรงนี้คือหลวงปู่แผ้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตนำมานะครับ ให้พี่ๆได้เลือกได้ชมนะครับและพิจารณาดูนะครับ ว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่พี่ชอบไหมนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะสร้างนะครับย้อนนะครับ เมื่อปี 47 เลยนะครับ ถอดแบบมาเลยนะครับ แต่ออกในนามวัดรางหมันนะครับ และได้ทั้งหมดในตอนนั้นคือถวายเป็นให้หลวงปู่ทั้งหมดนะครับ เพื่อใช้นะครับ ในเรื่องของค่ารักษานะครับ สร้างมหาเจดีย์นะครับ รุ่นนี้เลยได้ออกมาให้พี่นะครับ หรือหลายท่านนะครับ ลูกศิษย์เราได้ใช้นะครับ ได้แขวนพุทธคุณกันนะครับ วันนี้ผมหยิบยกนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาท ฝาบาททำไมผมหยิบยกทองฝาบาทมาให้พี่หนึ่งคือพี่สังเกตไหมว่าฝาบาทเนี่ย เวลาพระบิณฑบาตเนี่ยแค่เปิดออก มีกินมีใช้แล้วนะครับ แค่เปิดออกปุ๊บมีกินมีใช้นะครับ แล้วฝาบาทที่สำคัญคือเวลาหงายแล้ว ส่วนมากนะครับ สังเกตไหมญาติโยมใส่อะไรให้ ปัจจัยกับดอกไม้นะครับ ส่วนในบาตรจะเป็นข้าวเป็นอาหารเป็นอะไรไปนะครับดังนั้นครับถ้าเรารับเงินนะครับ <laughs> การรับเงินเนี่ยผมแนะนำฝาบาทเลย เอาไว้ใช้รับเงินที่ดีนะครับ โดยฝาบาทรุ่นนี้นะครับ ออกจากวัดเนี่ยคือทำบุญ 1,500 บาทนะครับ สร้างทุกเหรียญมีเลข ทุกเหรียญมีซีลวัดทั้งหมดนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับนี่รูปทรงคือแบบใบขี้เหล็กรุ่นแรกเลย ปี 47 เลย ผิวสวยนะครับ นี่เหลืองทองครับ แล้วแขวนนี่คือนะอย่างกับทองคำอ่ะ คือผิวเขามันเงาสวยมาก นี่ ลักษณะเหรียญครับ สวยงามมากครับ เงามากอย่างกับทองคำเลยรุ่นนี้ และราคาก็คือ 1,500 บาทออกจากวัด ถ้าเทียบแล้วคือไม่แพงเลย เพราะรุ่นใหม่ก็ยัง 1,500 เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้จึงนะครับ อยากให้พี่ๆได้ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นของเรื่องของเมตตามหานิยม ใช้แล้วค้าขายดี บวกกับเนื้อฝาบาทนะครับ ไว้ใช้รับเงินได้ดีมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พี่ ลองพิจารณาดูได้เลยนะครับสำหรับใบขี้เหล็กย้อนตำนาน 67 นะครับ เนื้อทองฝาบาทรุ่นนี้นะครับ ฝากไว้ให้พิจารณานะครับ สวัสดีครับ